ศึกแดงเดือด ครั้งสุดท้ายของเจอร์เกนคลอปป์ในฐานะผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ จบลงด้วยผลลัพธ์ที่ไม่น่าประทับใจนักหลังพาทีมบุกไปเสมอคู่แค้นตลอดกาลอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยสกอร์2-2 ส่งผลให้หงส์แดงหล่นจากตำแหน่งจ่าฝูงเรียบร้อยแล้ว ในเกมดังกล่าวลิเวอร์พูลมีรูปเกมที่เหนือกว่าแมนยูไนเต็ดภายใต้การนำของกุนซือเอริกเทนฮากอย่างชัดเจน เป็นฝ่ายครองบอลบุกได้ตลอด และมีโอกาสทำประตูมากมาย แต่พวกเขากลับผิดพลาดกันไปเองในจังหวะสุดท้าย และตัดสินใจกันได้ไม่เด็ดขาดมากพอ มันเป็นอีกเกมที่ลิเวอร์พูลโยนโอกาสการทำประตูทิ้งขว้างไปอย่างน่าเสียดาย และหากเฉียบคมกว่านี้บางทีผลสกอร์ที่ออกมามันจะแตกต่างไปจากเดิม โดยคลอปป์ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมว่า ผมอยากให้เราสัมผัสบอลแค่ 1-2 จังหวะแล้วยิงประตูทันทีหากเราละเอียดกว่านี้อีกสักหน่อย ในจังหวะสุดท้าย ผมคิดว่าเราสามารถบุกมาชนะที่นี่ได้ ผลงานที่น่าผิดหวังของลิเวอร์พูลทำให้นักเตะในแนวรุกอย่างหลุยส์ ดิอาซ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์และดาร์วิน นูนเยส โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักโดยเฉพาะในรายของนูนเยสที่ยังแสดงให้เห็นถึงความไม่นิ่งพอในการจบสกอร์แม้ในซีซั่นนี้ดาวยิงวัย 24 ปีจะพัฒนาขึ้นจากฟอร์มที่ยิงไป 18 ประตูกับทำไป 13 แอสซิสต์จาก 45 เกม รวมทุกรายการก็ตาม ส่วนในแนวรับลิเวอร์พูลผู้เล่นที่โดนโจมตีอีกรายคือเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งอย่างจาเรล ควานซ่าที่จ่ายบอลพลาดทำให้บรูโน่ แฟร์นันเดส จอมทัพกัปตันทีมแมนยูไนเต็ดยิงประตูตีเสมอสำเร็จ โดยนักวิเคราะห์หลายคนตั้งคำถามกับคลอปป์ว่าตัดสินใจถูกหรือไม่ ที่ส่งนักเตะวัยเพียง 21 ปีลงเล่นในเกมใหญ่แบบนี้ ขณะที่แผงมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลอย่างอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ วาตารุเอนโด และโดมินิก โซบอสไลก็พากันโชว์ฟอร์มได้ต่ำกว่ามาตรฐานและไม่ได้สร้างผลกระทบเหนือแฟร์นันเดส คาเซมิโร่และคอบบี้เมนู3กองกลางแมนยูไนเต็ดได้มากพอหลังจบเกมมันเป็นผลลัพธ์ที่น่าพอใจของแมนยูไนเต็ดแต่สำหรับลิเวอร์พูลมันเป็นความน่าผิดหวังครั้งใหญ่ เนื่องจากพวกเขาต้องเสียตำแหน่งจ่าฝูงคืนให้กลับอาร์เซนอลด้วยการเป็นรองผลต่างประตูได้เสีย และการลุ้นแชมป์ก็ไม่ได้อยู่ในมือหงส์แดงอีกต่อไปแล้ว ขณะที่คลอปป์ก็ออกมากระตุ้นแมนยูไนเต็ดในการหยุดอาร์เซนอลในเกมรองสุดท้ายของซีซั่นในวันที่ 11 พฤษภาคมนี้โดยระบุว่าถ้าเรายังเป็นจ่าฝูงก็คงจะดีแต่อาร์เซนอลเป็นทีมฟุตบอลที่ดีมากๆถ้าแมนยูไนเต็ดเล่นเหมือนที่เจอกับเราในวันนี้ผมคิดว่าอาร์เซนอลจะเอาชนะพวกเขาได้ผมมั่นใจ 100% ผมเสียใจที่ต้องพูดแบบนั้นศึกพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2023-2024 เดินทางมาถึง 8 เกมสุดท้ายแล้ว โดยทีมอันดับ 1-3 อย่างอาร์เซนอลลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้มีแต้มห่างกันเพียงคะแนนเดียวเท่านั้นและยังไงไม่มีใครกล้าฟันธงว่าทีมใดจะคว้าแชมป์ในซีซั่นที่ดุเดือดและสูสีสุดๆแบบนี้